ขออนุโมทนาบุญกับคุณโยม วุฒิไกรที่หนานไกล นางจันทาสมไคล้ บ้านสาแพะวันนี้มาถวายสังฆทานมอบ ขออุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรขอบุญกุศลทั้งหลายเหล่านี้จงเป็นพระปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้ อยู่ดีมีสุขปราศจากทุกโศกโรคภัยคิดสิ่งหนึ่งประการใดขอได้ทำความมุ่งมั่นปรารถนา ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปชิตังตุหังคิปเมวะสมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุ สัพพโลโควินัสสตุมาเตวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังภวตุสัพพมังคลัง ละการตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสติภวันตุเต สาธุสาธุสาธุ ช่อพกา ช่อพกามาเฝ้าน้ำไว้เหรอจะกินน้ำเหรอคะ ช่อพกาเฝ้าน้ำเหรอคะจะกินน้ำเออจะกินน้ำ ชอบกินน้ำเหรอคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ มีคณะสัตยามาถวายมามอบของที่ น้องๆเหมียวชอบคือ อาหารปลาทูสดค่ะอนุโมทนาสาธุ เพชรดำน้อย เพชรดำน้อยหนาวเหรอคะ เพชรดำน้อยหนาวนอนในนี้เลยโอ้ยนอน นอนในกล่อง ชอบนอนในกล่องอุ่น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 นอนเถอะนอนเถอะหลวงปู่ไม่กวนละปู่ไม่กวนแล้ว หลวงปู่ไม่กวนแล้วครับไปละไปละเนอะไปละค่ะ ทองเล็ก ทองเล็กค่ะ ทองเล็กนอนตรงนี้เหรอคะ ทองเล็กนอนตรงนี้โอ้ย ทองเล็กว่า หลวงปู่กลัวหนูทำไมหนูจะนอนโอ้หลวงปู่นี่ ปู่ไม่เข้าใจเลยหนูง่วงนอนนะ หนูง่วงนอนนะตื่นขึ้นมางงเลย ตื่นขึ้นมางงเลย ดูดูงอนแล้ว งอนแล้วหลวงปู่มากวนงอนแล้วเออ งอนเลยงอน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 โอ้ย งอนว้าย งอนละงอนละ งอนแล้วปู่มากวนนอนละปู่ไม่กวนละ ไปละบ๊ายบายบ๊ายบายนะบ๊ายบายแล้ว